รสแห่งธรรมรนะซึ่งรถทั้งปวงนะครับคำว่ารสทั้งปวงก็หมดแต่ว่ารถอะไรทั้งนั้นรถแห่งธรรมนี่เป็นยอดชนะรถทั้งปวง ที่สานไว้ขึ้นนั้นก็คือพระพุทธเจ้าผู้เคยมีรถมีชาตเต็มพระไทยได้ผ่านมาแล้วทราบทุกรถทุกขติมีความหนักเบามากน้อยเพียงไดทรงทราบหมดแล้วก็ทรงทราบรถแห่งธรรมประจับพระไทยเป็นรถที่บริสุทธิ์ยอดเยี่ยม คือถึงขั้นบริสุทธิ์แล้วเรียกว่ารสชาตินั้นก็ประเสริฐสุดนั่นแหละแล้วเอารสที่ได้ทรงประจักษ์ในพระไัยแล้วออกมาประกาศสอนโลกจึงเป็นธรรมที่ถูกต้องแน่นยัำไม่มีอะไรผิดไปแม่นิดหนึง่งเพราะได้ เป็นหลักฐานพยานออกมาจากพระไทยรถที่เคยเกี่ยวข้องกันมาตั้งกี่กับกี่กันพระองค์ก็ทรงหากหมดได้ทรงลิ้นรถหมดแล้วรถแห่งธรรมก็ได้ทรงลิ้นเพื่อพระไทยจึงได้นำรถนี้มาประกาศสอนโลกว่ารถแห่งธรรมชนะซึ่งรถทั้งปวง คำว่ารถแห่งธรรมนี้เมื่อเราแยกออกก็มีหลายชั้นของรถการให้ทานก็มีรถอันหนึ่งที่ให้ผู้ได้บริจาคทานได้รับความเอ,อื้อเอีรู้สึกว่าใจมันพองขึ้นอาจารย์เองเคยเป็นถ้าได้ทําบุญให้ทานาถึงจิตถึงใจแล้วรู้สึกว่าจิตใจนี้มันพองขึ้นมันเบาไปหมด ว่าสิ่งที่เราทําไปนี้เกิดประโยชน์แก่ผู้ให้แก่ผู้รับจริงๆเราให้ไปตั้วผู้รับนะครับประโยชน์จริงๆสมความมุ่งหมายที่เราตั้งใจแล้วจิตใจเรารู้สึกมุ่งพองขึ้นมานี่ก็เป็นรถอันหนึ่งความลดถ,ถึงความต้นหนีมันก็สู้ไม่ได้อันนี้มันชนะลดความต้นหนีไปได้วัตถุสิ่งของเงินทองแล้วไม่ว่าอันใด เมื่อมีอยู่กับใครใครเป็นกรรมสิทธิ์ทำไมจะไม่รักไม่สงวนต้องรักต้องสงวนด้วยกันทั้งนั้นแต่ทำไมจึงสามารถให้ทานได้ไม่เสียดายนี่ก็เพราะอนนานาจแห่งธรรมที่ได้เคยสั่งสมราคาเจตนานี้มาจนฝังใจเช่นเดียวกันเป็นนิสัยเป็นพลังอันหนึ่งที่สามารถจะชนะความตจะหนีเหนียวแน่นความเห็นแก่ตัวนั่นได้ เพื่อความสุขแก่ผู้อื่นโดยไม่ฝังสิ่งตอบแทนอะไรทั้งสิ้นนอกจากความดีที่ตนม,มุ่งหวังอยู่แล้วจากการทำความดีต่างๆเท่านั้นการรักษาศีลก็มีความเยน็นหิดเย็นใจเพราะศีลน,นั้นเป็นสิ่งที่รักษาไว้ซึ่งความกำเลิกความกระตกกระเทือนซึ่งกันและกัน กระทบกระเทือนสมบัติกระทบกระเทือนจิตใจพร้อมกันเลยกันเราก็รักษาวไว้ได้ไม่ให้จิตใจสมบัติคนอื่นแล้รัความคำเลื่จากเราเราเองก็ภูมิใจว่าไม่ทำประโยชน์แก่ตนเองไม่รักษาตนเองโดยสมงงดกวดขันถูกต้องไม่เป็นการกระทบกระเทือนแก่ผู้หนึ่งผู้ใดเพราะความผิดศีลหุ่นต่ทีีรถแห่งสมาธิ จิตที่เคยปุ้งเฟ้เอเหื่อมวุ่นวายอยู่ทั้งวันทั้งคืนเดินเดินดน,นั่งนอนเป็นจิตทิ่เต็มไปด้วยความรุ่มร้อนซึ่งเป็นผลเกิดขึ้นมาจากความสายแฉ่ความวุ่นวายาต่างๆแล้วมาปรากฏเป็นความสงบขึ้นมาภายในจิตใจนี่ก็เป็นรสอันหนึ่งสามารถที่จะเห็นโทษแห่งความยุ่งเหยิงวุ่นวายนั้นได้เมื่อจิตได้รับความสงบแล้วเพราะเกิดความถูกขึ้นมาในขณะที่สงบ ความสงบนี้มีกําลังมากน้อยเพียงไงก็ยิ่งใจะให้เจ้าของมีความเอบ้อิิมีความปีติยินดีในความสงบถุกแล้วมีแจใจที่จะพึงบําเพ็ญติดใจของตนให้มีความสงบแน่หนาม,มั่นคงมากยิ่งขึ้นเพื่อเพื่อรดแห่งความสงบนี้จะเด่นขึ้นโดยลําดับตามจิตที่มีความมั่นคงขึ้นโดยลำดับเพียงรถสมาธิก็ทําให้เราเพลิน เพินทั้งกลางวันกลางคืนไม่อยากยุ่งเหยิงวุ่นวายกับอะไรมีแต่ความสงบตัวแน่วแน่อยู่ตลอดเวลาเป็นความสบายไม่มีอะไรมาเกี่ยวข้องหรือยุ่งปวนนี่เป็นรถอันหนึ่งีรถปัญญาซึ่งถอดถอนพิษภัยได้แก่ทิเลีแต่ละประเภทประเภทออกได้เหมือนถอดเสี้ยนถอดน,น้ำออกจากตัวของเรา ก็เป็นรถอันหนึ่งอันหนึ่งโดยลำดับเช่นเดียวกันปัญญาขั้นหยาบก็สามารถถอดถอนกิเลสขั้นหยาบออกได้ซึ่งเป็นเชี่ยนหนามชนิดหนึ่งนิดหนึ่งเสียดแทงอยู่ภายในจิตใจแล้วปัญญาขั้นละเอียดก็สามารถถอดถอนกิเลสส่วนละเอียดอันเป็นเชี่ยนหนามส่วนละเอียดเสียดแทงจิตใจนั้นออกได้โดยลำดับลำดับจนกระทั่ง ปัญญาสามารถถอดถอนสิ่งที่เป็นภัยอหรืเสี่ยงหนามนีน่คือกิเลสต่างๆออกจากหัวใจได้โดยสิ้นเชิงผู้นั้นชื่อว่าได้รับรถแห่งธรรมโดยสมบูรณ์ตามหลักที่ท่านพูดไปรถแห่งธรรมชนะถึงรถทั้งปวงนี่เป็นความสุดยอดแห่งรถในโลกนี้ไม่มีรถใดที่จะชนะรถแห่งธรรมได้ ผู้ไดริ้มรถแห่งธรรมนี้ <c oughs> ประจักษ์ใจแล้วจึงเป็นผู้ปล่อยวางรถทั้งหลายได้โดยสิ้นเชิงโดยไม่มีความติดอกติดใจพระพุทธเจ้าท่านทรงสอนว่ารถแห่งธรรมนนะซึ่งรถทั้งวงกหมายถึงรถนี้เป็นรถที่สุดยอดแห่งธรรมทั้งหลายและรถนี้เป็นสิ่งที่ไม่ทําผู้ปฏิบัติมันให้มีความจืดจาง ห่างเหินห่างเรินจากความสุขอันเป็นบรม,มสุขตลอดไปแม้จะเป็นรสแห่งธรรมในขั้นท้องเกี่ยวอยู่ในวัฏฏะก็เป็นรสที่จะยังผู้น,นั้นให้รับความสุขความสบายในภพนั้นๆตลอดไปนี่ท่านเรียบถวามิตรก็เป็นมิตรแท้มิตรพึ่งเป็นพึ่งตายได้แท้ก็ได้แก่คุณงามความดีที่เป็นรสธาตอันหนึ่งระดับใจของเรา ทางเดินของจิตที่จะไปนั้นมีกุศลและอกุศลเป็นเข็มทิศทางเดินเพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติผู้สนใจหรือผู้รับผิดชอบตนเองจึงต้องมีความมั่นใจไฟเข็มทิศทางเดินอันดีงามได้แก่ศีนธรรมซึ่งจะเป็นเครื่องพยุงเราให้ไปสู่ สถานที่ดีคติที่งามนี่คือคู่รับผิดชอบเราธรรมชาตินี้เป็นเครื่องสนับสนุนเราและสมกับความรับผิดชอบเราส่วนบาปอากุศลนั้นเป็นไถ่มีมากมีน้อยก็คอยรังแกรังควานคอยเหยียบย่ทำทําลายเราอยู่เสมอราดทั้งหลายมีพระพุทธทเจ้าเป็นต้นจึงรงติเตียนเนนะแนะนำสั่งสอน ให้รู้โทษของมันและหาอุบายวิธีแก้ไขออกโดยลำดับลำดับอย่าได้มีสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยเข้ามาเกี่ยวนกับจิตใจของเราซึ่งเป็นของมีคุณค่ามากนี้เลยคุณค่าของจิตเมื่อปฏิบัติสัมผัสกับธรรมแล้วจึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามาก คุณค่าของจิตกับคุณค่าของธรรมเมื่อเข้าถึงกันอย่างแนบสนิทแล้วเป็นอันเดียวกันทมกับจิตจริงแยกกันไม่ออกจิตเป็นธรรมธรรมเป็นจิตเมื่อถึงขั้นสุดยอดแล้วเป็นอย่างนั้นการปฏิบัติธรรมก็คือการปฏิบัติต่อจิตการรักษาธรรมก็คือการรักษาจิต การแก้สิ่งต่างๆที่เห็นเป็นของไม่ดีไม่งามก็คือการชำระล้างสิ่งสกรปรกโสมมออกจากจิตใจของตนเพราะฉะนั้นการนับถือพุทธศาสนาจึงเรียกว่าเป็นการนับถือดลือรักษาตนโดยชอบธรรมศาสนาเป็นของกลางคือพระโอวาทคำสั่งสอนนั้นเป็นแนวทางที่บอกไว้สำหรับผู้ผป,ฏปฏิบัติจะได้ดำเนินตาม นี่เป็นฝ่ายเหตุฝ่ายผลคือความสุขความสมาอันจะพึงได้รับจากการปฏิบัติถูกต้องดีงามนั้นโดยลําดับลําดับจนถึงจุดหมายปลายทางพระพุทธเจ้าไม่ทรงแบ่งสรรตังส่วนอะไรจากพุทธบริษัทที่ปฏิบัติตามพระาว่าิคำส่องสอนข้อโครงเจ้าเลยแต่พราะพระองค์เองมีความสมบูรณ์พูนผลเต็มที่แล้วเรียกว่าบรม,มสุขไม่มีอันใดจะขาดจะเกินบกพร่อง ในพระไทยที่บริสุทธิ์เป็นส่วนแล้วนั้นยังไม่จําเป็นที่จะต้องต้องมาแยกแบ่งสันตันส่วนออกจากพุทธบริษัททั้งหลายศาสนาจึงเป็นของกลางวางไว้ด้วยพระเมตตาล้น่นล้วนไม่มีอันใดเกือปนโลกามิตรใดๆผลจะคุงได้รับตอบแทนพระองค์ไม่มี ประทานไม่ให้แต่โลกด้วยความบริสุทธิ์พระไทยและพระเมตตาเท่านั้นเราผู้ที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนาอันเป็นคำสอนที่เรียกว่าสวัสดิธรรมซึ่งพระองค์ท่านตรัสไว้ชอบแล้วและเป็นนิยานิกธรรมนำสัตว์ผู้ประพฤติธปฏิบัติชอบให้พ้นจากอุปรสรรคเครื่องจีดขวางหรือกองทุกข์ไปได้โดยลำดับจนถรงทั่งถึงยุคป,ปนิพัน เราจรึงควรภาคภูมิใจในพระโอวาทนี้และภาคภูมิใจในการปฏิบัติตนเองเพื่อจะได้เลื่อนฐานะจากความเป็นอยู่ที่ไม่พึงปรัฐนาอันมีอยู่ภายในจิตใจของตนนี้ให้ขึ้นไปเป็นลำหนักลำหนักสมกับาศาสนธรรมเป็นเหมือนกับน้ำที่สะอาดทำละล้างขีดที่สินท่สกบกตกให้กลายเป็นของสา,าไปตามๆกัน จิตใจพร้อมที่จะรับเสมอในทุกสิ่งทุกอย่างที่มาเกี่ยวข้องแต่ผู้ปฏิบัติธรรมต้องเลือกเฟ้นว่าสิ่งใดควรสิ่งใดไม่ควรสิ่งไม่ควรแม้จะมีความรักชอบก็ต้องฝืนใจแก้ไขดัดแปลงกันไปสิ่งที่ไม่รักชอบแต่เป็นธรรมแต่เป็นของดีก็ต้องฝืนจิตฝืนใจบังคับคบรรดาตนเองให้ดำเนินไปตามสิ่งที่ถูกต้องดีงามนั้นผลจะคุณได้รับเป็นที่พึงพอใจ เช่นเดียวกับเราทํางานไม่ใช่จะมีความขยันหมั่นเพียรกับงานตลอดไปบางครั้งเกิดความขี้ขี้เกียจอ่อนแอมีมากมายแต่เหตุผลบงังคับว่าต้องทําเพราะผลจะเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วก็ทําตามเหตุผลนั้นผลที่พึงได้รับก็เป็นที่พอใจนี่การปฏิบัติศาสนธรรมก็เป็นเช่นนั้นบางครั้งบางคราวมีความพอแท้อ่อนแอตาหนิอีเจียนตนในทางที่ไม่ถูกซึ่งเป็นการเหยียบย่ำทำลายตนลงอีกมากมายก็มี เพราะความรู้เท่าไม่ถึงตาแล้วเมื่อเราเป็นผู้มีเหตุผลและหนักในเหตุผลอยู่แล้วก็นำเหตุผลนั้นมาแก้ไขดัดแปลงความคิดที่ไม่ดีนี้ให้ห่างเหินออกไปจากตัวเองแล้วดำเนินตามหลักธรรมหลักเหตุผลนั้นผลที่พึงได้รับก,ก็เป็นที่พอใจ ธรรมดาจิตใจเราที่มีกิเลสอยู่ภายในตัวนั้นก็ต้องเป็นเหมือนนักโทษต้องถูกบังคับถูกกดขี่ถูกฝึกฝนทร,รมานถูกเยี่ยนถูกตีถูกเนี่ยก,ก,การท่ำสอนดุดาว่ากล่าวหนักเบาเป็นธรรมดาถ้าจะปล่อยให้เป็นตามลำพังของนักโทษมันก็ไม่ได้งานมีนักโทษเต็มเรือนจำก็กินข้าวหลวงเสียข้าหล,งาหลงวงเปล่า,ลาผลดีพึงได้รับก็ไม่มี เพราะฉะนั้นผู้คุมต้องบังคับบัญชาให้ทําการงานเพื่อเป็นการตอบแทนสิ่งที่เสียไปที่เรียดตัณหาอาสวะมันเป็นนักเหมือนนักโทษนั่นแหละของไม่ดีมันครอบงำจิตมั้นทําให้เราเป็นนักโทษอันใดที่จะเป็นสิ่งดีงามมันไม่อยากให้ทําสิ่งใดที่จะเป็นไปเพื่อความโศก,กโศกโศมมเป็นไปเพื่อความทุกข์ยากลําบากทิเลสดมันเป็นของ จก,ก็ปกอยู่แล้วมันก็ชอบอยากให้เราดําเนินตามในทาะไปในทางนั้นแต่หลักธรรมท่านไม่นิยมท่านไม่ยินยอมท่านไม่เป็นไปด้วยเราผู้นับถือหลักธรรมหลักศาสนาก็ต้องฝืนกิเหล็กการฝืนกิเหลสจึงเป็นเหมือนกับการทรมานกันการทรมานกันก็ถือเราเป็นสนามรบเราก็ต้องมีความลําบากลาบนเป็นธรมรมดาในการฝ่าฝืนหรือรบกับกิเหลส ทรมานกิเลสเพราะกิเลสอยู่กับใจเราทมก็อยู่กับใจเราการแก้กิเลสก็แก้ที่หัวใจเราการประพฤติรมก็พฤติที่หัวใจเราหัวใจเราทั้งทั้งดวงและเราทั้งคนจึงเป็นสนามรบระหว่างธรรมกับกิเลสสู้กันจำต้องได้รับความลำบากเป็นธรรมดาบางทีนั่งนานเนี่ยมันก็เกี่ยวกับท่าขับขันต้องเจ็บต้องปวดนั่นปวดน,วดนี้จิตใจยอยากจะคิดไปตามอำเภอใจก็คิดไม่ได้ ต้องถูกบังคับบัญชาแก้ไขกันด้วยเหตุโดยผลนี่ก็ต้องเป็นความทุกข์ความลำบากแต่ละอย่างละอยา่างความลำบากเหล่านี้เป็นความลำบากเพื่อผลอันดีจึงไม่ถือเป็นอุปสรรคจึงไม่ถือเป็นสิ่งที่น่าท้อถอยอ่อนแอในขณะเดียวกันควรถือเป็นที่เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจซึ่งคนอื่นเขาไม่สามารถทําได้เหมือนอย่างเรานี่ก็มีแยะแต่เรายังมาฝึกมาผลผลทรมานตนเองดังที่เราทั้งหลายได้มาอยู่ในสถา,านที่เช่นนี้และ บำเพ็ญอยู่ทีนี้โลกที่เขานับถือที่เขานิยมมากันมาเป็นความเจริญของเขาแล้วเขาจะเห็นว่าสถานที่นี้เป็นสิ่งที่หาคุณค่าไม่ได้คนที่มาประพฤติปฏิบัติอยู่ช่นี้ก็กลายเป็นคนที่หาคุณค่าหาราคาไม่ได้เช่นเดียวกันตามความนยมของโลกอันเป็นเรื่องของกิเลสแต่เรื่องของธรรมนี่เป็นสิ่งที่สูงส่งที่สุดสําหรับผู้บำเพ็ญตนในสถานที่อันเหมาะสมตามหลักธรรมที่ท่านสอนไว้ และการปฏิบัติตัวให้เหมาะสมตามหลักธรรมที่สอนไว้เช่นเดียวกันนั่งที่เราทั้งหลายมาทุกข์ทนทรมานอดนอนผ่อนอาหารทรมานกายทรมานจิตใจของตนเพื่ออัดเพื่อทำนี้เป็นทางที่ถูกต้องดีงามและเป็นงานที่มีคุณค่ามากตัวของเราเองก็เป็นผู้มีคุณค่าจิตใจคิดแต่ออกแต่วราระแต่ละวราวระหนึ่งหนึ่งหนึ่งนั้น,เ,นเป็นไปด้วยอัดด้วยทำจึงเป็นวาระของจิตที่คิดออกด้วยความเป็นของมีคุณค่า การทำคุณงามความดีนั้นก็ขึ้นอยู่กับอปนิสัยเหมือนกันถ้านิสัยไม่มีมันไม่อยากทำฝืนฝืนยิ่งกว่าเราจูงหมาใส่ฝนด้วยซ้ำเราไม่เคยเห็นนี่เหลือจูงหมาใส่ฝนหมามันจะตากฝนเมื่อไหร่จูงใส่ฝนทั้งรอ้องทั้งรอ้องทั้งวิ่งทั้งทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปหมดอาการของทุนนักที่มันไม่อยากจะตากฝนนี่ จิตใจของเราที่ฝืนใ่ทํานั้นก็เป็นเช่นนั้นฟทำนั่นเป็นเหมือนกับฝนเนี่ยเหมือนก็เป็นเครื่องทรมานตัวเองเปียกแฉะหนาวสั่นไปหมดเลยไม่อยากทําแต่ผู้มีนิสัยในอยู่ภายในจิตใจแล้วมีความกระยิมในการพุตธปฏิบัติอา้ายากก็ทนลําบากก็พอใจขอให้ได้บําเพ็ญคุณงามความดีนาความชอบใจตามความต้องการของนตองกนก็แล้วกัน เกิดมาในโลกอันนี้เราได้เห็นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาทางตาหตูจมูกลิ้นกาใจดีชั่วเราได้เห็นประจักษ์ตาประจักษ์ใจของเราและทุกสิ่งส่วนหลักธรรมะที่นักปราชญ์กู้เลิศโลกท่านสอนไว้เรายังไม่เห็นประจักษ์ภายในจิตใจของเรานักปราชญ์เหล่านั้นเป็นผู้ที่เชื่อถือได้ร้อยเปอร์เซ็นไม่ใช่เป็นผู้หลอกลวงโกหกเหมือนอย่างโลกทั่วไปเราขอน้อมกายถวายชีวิตต่อท่าน ด้วยคําว่าพุทธทางธรรมังขนังฉามินี้ประการหนึ่งด้วยการประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นไปตามหลักธรรมของพระเจ้าเพื่อบูชาท่านด้วยการปฏิบัตินี้ประการน่จชื่อยรีงชื่อว่าอัตภาพร่างกายจิตใจของเราเป็นสิ่ง,งที่มีคุณค่ามากได้บำเพ็ญเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาด้วยทางจิตใจและด้วยการประพฤติปฏิบัติของเราชื่อว่า เรามีชีวิตที่มีคุณค่ามีศาสนาเป็นผู้ครองจิตใจของเราแทนที่จะกิเลสจะครองจิตใจไปโดยลำดับกลับเป็นเรื่องรรมาครองจิตใจของเราจึงผิดกับคนทั้งหลายอยู่มากไม่น้อยเมื่อเราคิดมาถึงการพุทธปฏิบัติของเราดังที่ดําเนินอยู่เวลานี้กับคิดในโลกทั่วไปซึ่งหาหลักเกณฑ์ไม่ได้เลยนั้นเราจะเห็นว่าเราได้เปลียน โลกทั้งหลายดีมากมายคำว่าความสงบของใจความสุขของใจที่เกิดขึ้นจากการทุดปฏิบัติโลกที่ไม่เคยรู้ก็เ,เห็นไม่เคยสนใจนั้นมีจานวนมากทีเดียวถ้าจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เห็นจะถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เรานับเอาเฉพาะมนุษย์ทั่วโลกแต่มนุษย์พูดปฏิบัติตทำเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นคงจะเป็นเรื่องทั่วโลก ส่วนหนึ่งเปอร์เซ็นก็หมายถึงผู้สนใจพุทธศาสนาในปฏิบัติตนจนปรากฏผลเป็นที่เยือกเย็านภายในจิตใจนี่นี่นี่มีจำนวนน้อยมากแล้วเราก็นับนับเข้าในจํานวนหนึ่งเปอร์เซ็นตนี้จึงจัดว่าเราเป็นผู้มีอำนาจวาสนาพอสมควรแล้วจิตควรภาคภูมิจิตใจของตนและประพฤติปฏิบัติเลื่อยไปตายเมื่อไรก็ตา,ายเถอะป่าช้าของเรามีอยู่ทุกแห่งทุกหนอยู่ในสกลการนี่แหละ ถ้าอยู่ที่ไหนตายอยู่ที่สกุลกายแตกที่โซนนกายไม่ได้หมายปชาช้าแต่แต่หมายถึงสโซนากายด้วยด้วยกันทั้งนั้นเราจึงไม่ควรที่ตกทิจา์ทั้งฐานที่อยู่ที่เกิดที่เป็นที่ตายที่ไหนไหนทั้งหมดที่นอกไปจากกายนี้การพิจารณาก็ให้รู้แจ้งเรื่องปาชานี้ประจกักษ์จัดการรู้แจ้งปาชาปาช่าคือความตายว่ามันอยู่ในสนกุลกายนี้โดยชัดเจนด้วยปัญญาแล้วก็หายสงสัย ยังอยู่ก็ทราบชัดเจนตายก็ทราบว่าจะต้องที่นี่เป็นที่ตายให้เห็นประจกด้วยสติปัญญาของเรานี้เป็นผู้มีความเลือดยิดไม่สงสัยไม่คาดนู่นคาดนี้อันเป็นการก่อควนจิตใจตนให้ยุ่งเปล่าพระพุทธเจ้าท่านสอนให้รู้ความจริงเมื่อต่างอันต่างเป็นความจริงอยู่อยู่ตามปกติของเขาแล้วและตนก็รู้ความจริงตามหลักธรรมชาติที่เป็นความจริงอยู่แล้วนั้น ความยุ่งเหยื่อวุ่นวายหรือความกังวลทั้งหลายอันเป็นเรื่องของความปดทรวงจิดใจก็ค่อยเบาบางลงไปโดยลําดับลำดับดูที่ไหนก็สุขะโตนั่งอยู่ก็สุขะโตเดินยืนนั่งนอนก็สุขะโตเป็นอยู่ก็สุขะโตตายแล้วจะหาทุกข์มาหยุดท่านได้อย่างไงเพราะเราไม่ได้สร้างทุกข์สร้างแต่ความดีสร้างแต่สติปัญญาเพื่อความรู้เท่าทันกับสิ่งที่มาเกี่ยวข้องทั้งหลายนี่แหละคือการประพฤติปฏิบัติตน เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนสมกับความรับผิดชอบผิดชอบตนทั้งที่เป็นมาแล้วทั้งที่เป็นปที่ปัจจุบันนี้และทั้งที่เป็นไปข้างหน้าเราจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบเราตลอดไปการรับผิดชอบโดยการประพฤติปฏิบัติดีนี้เป็นการรับผิดชอบที่ถูกต้องตามหลักธรรมคำสอนของข้าพเจ้าขอให้ท่านเองขอให้อุตสาห์พยายามด้วยกันจนกระทั่งชีวิตาหาไม่แล้วเป็นความจําเป็นด้วยกันจึงขอยุติการแสดงเป็นทนี้ ระหว่างที่ปฏิบัตินี้เธออ,อมองเห็นตัวของเธอเป็นสัตว์ต่างๆแต่ละข้างแต่ละข้างในรูปของสัตท์ที่กล่าวมาก็มีที่กล่าวมีชุน,นัะแล้วก็มีกบแล้วั้งหลังที่สุดน,นี่ก็เ,เป็นช้นานแม่บอกว่าข้างหลังนี่พอโจยตัวเป็นช้างก็ก็มีกลา่าวนะก็มี กราบอ่าก็มันไปกราบท่านเลยค่ะในรูปของช้างประกราบช้างเหรอตาท่านเป็นตัวคุณเจณที่เป็นช้างค่ะแล้วก็กราบท่านเลยค่ะครับอาจารย์นี่เจะบอกว่าฝัน้ไม่ตาบอกว่ามองเห็นแต่ตนเป็นสัตว์แต่ว่านนี้ก็เป็นสัตว์ที่ดีเลยค่ะชั่วแต่แม่าไม่ไม่เป็นเียืเกณฑ์ใครนะคะเป็นศัตรทูที่ดีที่สุดเลยแต่แม่เป็นกบตัเป็นกบที่ยุ่งยาก นี่ภาวนาเห็นแ่้งนั้นเหรอเขาบอกว่ามันมันเหมือนอย่างกับเหมือนอย่างกับอยู่ในอยู่อยู่ในใจจึงจะเห็นว่าเป็นมันเป็นฟอร์มเป็นเป็นรูปร่างทั้นเตือนทั้งได้ถามนเห็นกันว่าเห็นออกมาเลยหรือบอกว่าเห็นในเข้าใจว่าใช้การใช้คำว่ามโนภาพจึงจะเป็นมโนภาพ เป็นคำถามเลยนี่เป,นเป็นเล่าไล่ฟังหรือเป็นคำถามคำถามแต่เธอเธออยากจะทราบมันมีความหมายได้ยังไงเออการปฏิบัตินั้นเป็นการปฏิบัติได้ผลอย่างไรแล้วเวลาตอบแล้วคุณเจนจะทราบได้ไงเอ้จะตอบห้ื่อ,อรทราบเลยนะจะบอกเคยอยากจะถามไม่กล้าฉันก็เลยอาสาจะถามให้อ๋อไม่เห็นกล้าถามเราก็ไม่กล้าตอบเรา้เกียจ <laughs> ก็ถามกูเดี๋ยวถ้าจะดุไอ้อากลัวจะดุนะเฮ้ออะไรอาจรนี่เหมือนเสือตัวนึงเลเธอไม่กล้ามันจะเหมาะสมไม่เหมาะสมใช่จารยเนาะหรือถ้าอาจารย์จะไม่เหมาะอะไรดหรือดูก็ดุเวลาจะดุมันเหมาะไม่เหมาะมันดุได้ใช่ไหมคืนอะไรกันเวลาขี้เกียนก็เหมาะไม่ตอบ มันขี้เกียจเนี่ยมันยังเห็นตัวเหมาะถัดอันนี้หน่อยก็ต้องเราเมื่อเป็น,ม,นโมโนภาพเราก็เห็นอยู่แล้วนี่ยจนหมดเอามาเทียบที่พี่น้าเนี่ยข้อเรื่องของนี้กับเรื่องของเรามันผิดกันที่ตรงไหนก็คือคสัตว์นี่เอง เป็นจะของความรู้มันกว้างแคบต่างกันเลื่อเนเลื่อนเหยียบเหียดต่างกันเท่านั้นเรื่องวัตรกรคือความหมุนเวียนเขาหมุนไปแบบของเขา,าบบขเรากนะ็าาาานนาหมุนมาแบบของเราเนาะพี่นายนั้นพี่พี่นายเป็นธรรมแล้วนี่เราม,มุนมาแบบของเราเข้าหมุนเหยือบของเขาแต่ก็อยู่ในวงของวัตตะเป็นผู้เดินในวัตตะด้วยกันนะนี่ถึงเป็นจะต้องอาศัยภาพนั้นมาถามเป็นปัญหา เอาภาพจากความคิดธรรมดาหรือเอาภาพที่เรามองเห็นในที่ทั่วไปธรรมดาเอามาพิจารณาก็ได้ความอยางเียวกัน,นี้เข้าใจหรยนีัเข้าใจหรือยังนั่นองคุณไม่อยากจะตอบคุณอะเคยอธิบายให้ฟังหลายครั้งหนึ่งรู้ไมก็ไม่ค่อยจะได้ความครั้งที่สองครั้งที่สามมันเะได้